อยากจะเล่าให้ฟังนะทุกคนอยากจะรู้ไหมวันนี้เนี่ยได้ข้อมูลเรื่องของการ reincarnation มานะ reincarnation ก็คือการเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหมการมาเกิดใหม่ reincarnate ใช่ไหมมันเป็นการเกิด ชื่อมันคือนี่ไง incarnate carnate แปลว่า body carnal เนี่ยมา root รากศัพท์มาจากคำว่า carnal แปลว่า body นะครับแปลว่าร่างกาย incarnate ก็คือมาเป็น body แล้วก็ re ก็คือใหม่ มาเป็นร่างกายใหม่นะครับนี่ก็คือการเข้าใจไหม
อืม
reincarnate ก็คือกืารเกิดใหม่นั่นเอง
อ ม กลับมาเกิดใหม่
จริงๆเราทุกคน อยากรู้ไหมเรื่องเวียนว่ายตายเกิดนะครับ
อยากรู
มัน้เป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ด้วยนะไม่ใช่แบบว่าซอสของผมที่มาของผมนี่คือเจ๋งมากผมไม่ฟังมนุษย์และมนุษย์แบบข้อมูลเชื่อถือไม่ได้
อืม
เชื่อมือเราต้องฟัง จูนกับมหาปัญญาเท่านั้นนะครับ
คนส่วนใหญ่จะคิดว่าการเกิดใหม่คือการกลับมาใช้กรรม
ไม่จริงไม่จริงเลยนะครับทุกคนที่
อืม
เรื่องนี้เนี่ย ทุกคน ทุกคนจำไว้เลยนะคุณมาเกิดเนี่ย คุณเลือกมาเกิดเอง ด้วยความ
อืม
สนุกเลยด้วยความอยากมาเกิดเลย
อืม
ฟังแล้วอาจจะไม่เชื่อนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะบอกว่า ถ้าเราเลือกมาเกิดทำไมเลือกมาเกิดแบบนี้อ่ะ <laughs> แล้วทำไมชีวิตมันต้องยากขนาดนี้อ่ะ
อื
<laughs> ใช่ไหมทำไมชีวิตมันต้องยากขนาดนี้ทำไมมันต้อง
มใช่ใช่ใช่
แล้วไม่ใช่คนอ่ะ ยกตัวอย่างให้ฟังเมื่อเช้าผมฟังก็คือมีคนถามบาชานะครับบาชานี่ก็คือส่งร่างมาพูดแล้วก็คือสิ่งที่เขาพูดนี่มันฟันธงแบบปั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 บคือแบบ
อืม
ไม่มีทางที่จะมั่วได้คือแบบดูคอนเทนต์เจ๋งมากเลยคอนเทนต์
อืม
แล้วนอกจากคอนเทนต์เจ๋งแล้วเนี่ยการพูดของเขามันมี authority authority ก็คือมีความแบบมั่นใจมีความแบบว่าเด็ดขาดมีความว่ารู้จริงเวลาคนมีอารมณ์แบบเนี้ยคุณจะรู้ได้ว่า สิ่งที่เขาพูดข้อมูลมันแน่นนะครับแล้วก็เขาบอกเลยมีคนถามเขาบอกว่า อยากรู้ไหมมีคนถามเขาบอกว่า ถ้าคุณพูดจริงว่าเราเนี่ยมาเกิด เลือกมาเกิดเองถ้าเราทุกคนเนี่ยเลือกมาเกิดเองแล้วนี่อันนี้หลักจากหลายซอสนะจากหลายที่มานะไม่ใช่บาชาคนเดียวนะหลายที่ไม่ว่าจะเป็นอับราฮัมฮิกส์หรือว่า หลายๆคนนะเขาบอกว่าเราเลือกมาเกิดเองเราอยากจะมาเกิดเราไม่ใช่ถูกทีมาเกิดถูกมาใช้กรรมนะไม่มีนะครับทุกคนตอนเนี้ยในอีโก้ของคุณมันจะคิดว่าโหแม่งทำไมกูจะมาถ้ากูเลือกมาเกิดเองกูจะมาเกิดทำไมแบบเนี้ย
อื
ใช่ไหม
มในสภาพนี้
กูมาเกิดทำไมแล้วลำบากขนาดนี้กูจะมาเกิดทำไม
อื ม
บาชาเขาให้บอกว่าโอเคถ้าจะอุปมาอุปไมยมันคืออย่างนี้นะผู้หญิงจะเข้าใจ ผู้หญิงบอกว่า ตอนที่มีลูกอ่ะตอนที่เกิดลูกออกมาเนี่ย ลำบากไหมอ่ะตอนที่แบบเจ็บท้องแล้วก็แบบว่าตอนที่ต้องคลอดเนี่ยลำบากไหม
อืม
แทบจะทุกคนเลยบอกว่าโคตรเจ็บ
อืม
แล้วก็บอกกูจะไม่มีอีกแล้ว
อืม มีคนเดียวพอแล้ว
คนเดียวพอแล้วเจ็บขนาดนี้คนเดียวพอแล้ว
อืม อ่า
แต่ ใครมีคนที่สองคนที่สามคนที่สี่คนที่สักพักหนึ่งอยากมีอีกสักพักอยากมีลูกอีก
อ่า อืม
เพราะอะไรเพราะว่าไอ้จอยความสนุกความเจ๋งของการที่ ได้ประสบการณ์มันก็ทำให้ลืมไปแล้วไอ้
ความเจ็บปวด
ใช่แล้วเราก็รู้ว่าไอ้สิ่งนั้นมันเป็นชั่วคราว แล้วก็มันไม่ค่อยจะจริงเท่าไหร่ด้วยซ้ำในโลกการที่คุณอยู่ในโลกเนี้ยพอคุณ
อืม อืม
ยกตัวเมื่อกี้เจ้าเข้าใจตัวอย่างอย่างก็คือ ผู้อะไรอะเหมือนกันอะเวลาเราไปกลับไปอยู่ในโลกวิญญาณ
อืม
เราก็ พอไปอยู่ที่นั่นแล้วเราก็จะจำคำทรงจำของประสบการณ์การได้มาเกิดเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่ดี
อืม
แล้วเนื่องจากเรามองว่ามันไม่ได้อะไรขนาดนั้นคือจริงๆเราก็มีชีวิตนิรันดร์อยู่แล้วเราคือไม่อยู่ไม่
อ่า
เราไม่เคยตายอยู่แล้วจริงๆวิญญาณเราไม่เคยตายเลยนี่คือเป็นกฎข้อแรกของโลกนี้เลยนะของจักรวาลนี้เลยคือ คุณมีชีวิตอยู่และคุณไม่เคยตาย
อืม
คุณจำไว้คุณไม่เคยตายคุณ ไปผ่านไปอีกภพหนึ่งก็ ผ่านไปอีกภพหนึ่ง ก็เป็นเรื่องที่ดีก็คือไม่ต้องใช้คำว่าตายก็ได้ใช้คำว่าผ่านไปหรือคำว่าเท่งทึงนะครับ
ลืม <laughs>
เท่งทึง
ชอบคำนี้
อย่าใช้คำว่ามันเครียดอ่ะมันเป็นแล้วอย่าคิดว่าอะไรอ่ะคนส่วนใหญ่มันจะเข้าใจว่าประสบการณ์ชีวิตนี้มันจริงจังเหลือเกินนะครับถ้าเวลา
อ่า
อย่างบาชาเขาบอกว่า พอคุณไปอยู่ในโลกวิญญาณคุณจะรู้ว่าอ๋อไอ้นี่ที่มันเหมือนฝันไปจริงๆเหมือนคุณ
อืม
อารมณ์ตอนคุณตอนเราเท่งทึงนะทุกคนตอนอารมณ์ตอนเราเท่งทึงมันคืออารมณ์แบบ เหมือนตื่นจากฝันนะ
อืม
เหมือนไอ้ที่คุณที่เราอยู่มากันในชีวิตโลกนี้มันกี่ปีก็แล้วแต่ กี่ปีก็แล้วแต่มันเป็นโลกแห่งความฝันซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงคุณกำลังอยู่ในโลกความฝันเนี่ยจริงๆตอนเนี้ย
อืม อืมอืม
แค่เปลี่ยนมิติอยู่
คุณจะอยู่ในความฝัน ใช่แล้วก็คุณก็ฝัน คุณคือความฝันของพระเจ้าจริงๆแล้วนะคุณเราคือความฝัน่
อา
อันหนึ่งคุณ คือใช้ชีวิต ฝันแบบที่คุณเลือกอ่ะตอนนี้ถ้าคุณตื่นได้นะถ้าคุณตื่นนะ ถ้าคุณอยากจะตื่นในความฝันคุณนะ โอเคป่ะคุณอยากจะตื่นในความฝันคุณ จงรู้ว่า พอคุณตื่นในความฝันคุณบอกว่า เฮ้ยถ้ามันเป็นความฝันแปลว่ามันเป็นเรื่องหลอกมันไม่จริง
อืม
พอมันเรื่องไม่จริงแปลว่าฉันเปลี่ยนมันได้
อืม
แปลว่าฉันจะเปลี่ยนมันยังไงก็ได้ ฉันจะทำให้มันเจ๋งยังไงก็ได้ชีวิตนี้มันเป็นมาเราไม่เคยถูกบังคับอะไรทั้งสิ้นไม่เคยมีอำนาจภายนอกไม่เคยมีอำนาจพระเจ้าที่มากดคุณมาลงโทษคุณมาเตไม่มีนะ
อืมอืม
คุณลงโทษตัวเองถ้าใครแล้วก็ถ้าใครรู้สึกไม่อิสระ ถ้าใครรู้สึกแบบว่า ใครรู้สึกว่า รู้สึกว่าถูกจองจำโดยความคิดคนอื่น ก็ นั่นคุณไปยอมเขาเอง
อ่า
คุณสามารถที่จะบอกว่านี่มันชีวิตฉัน
อืม
จริงๆนะทุกคนนะ ผมเคยทำหนังสือเสียงอันหนึ่งที่ปลดล็อกชีวิตคนมากเลยชื่อว่า ขอบคุณที่หวังดีแต่นี่ชีวิตฉัน
อืม
นะครับทำไมตั้งชื่อนี้ ขอบคุณที่หวังดีแต่นี่ชีวิตฉันคือเราไม่ได้แบบว่า คือคนอื่นเนี่ยเขาแค่หวังดีเวลาเขามาเนี่ยเธอไปเรียนสิวิศวะหมอ พ่อแม่อาจจะบอกอย่างนั้น
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วก็ เขาแค่หวังดีแต่เขาไม่รู้หรอกว่าคุณเกิดมาคุณมี mission ของตัวเอง
อืม
คุณไม่จำเป็นต้องทำตามสังคมคุณไม่จำเป็นต้องทำตามสิ่งที่คุณไม่ชอบนี่มันชีวิตคุณ
อืม
ครับแล้วก็คุณมีสิทธิ์เวลาคุณทำสิ่งที่ตัวเองชอบคุณจะรวยกว่าด้วยซ้ำถ้าคุณอยากจะรู้ว่า
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องรู้นะ เพราะถ้าคุณรู้มันจะเป็นเช่นนั้น
อืม
ถ้าคุณไม่รู้ คุณก็จะไปส่งให้ความรู้อีกอันหนึ่ง ถ้าสถานการณ์ใดเกิดขึ้น แล้วรู้สึกเหมือนมันไม่ดี
อืม
ให้คงความรู้สึกดีไว้
อืม
ให้คงความรู้สึกดีไว้เพราะความรู้สึกดีเป็นตัวสร้างสถานการณ์ต่อไป แต่ถ้าคุณไปตีความหมายมันว่าไม่ดี มันก็จะยิ่งแย่ครับใหญ่
อืม
เข้าใจเปล่า
อืม
อืม
อันนี้ คุณอยากจะเข้าใจความหมายของคำว่าทุกอย่างเข้าข้างฉันไหมคุณอยากจะรู้ไหมรู้ใช่ไหมว่า พลังจักรวาลทั้งหลาย เข้าข้างคุณตลอดเวลา
อืม
ทุกความปรารถนา ที่คุณอยากได้ เขา อยากจะให้คุณได้เต็มที่เลย
อืม
แล้วทำยังไงที่เราจะไม่ต้าน ต้องหนังสือเล่มนี้เลยครับทุกอย่างเข้าข้างฉันในนี้นะเป็นช่วยถือไหม ในนี้เนี่ยจะเป็นหนังสือที่คุณอ่านได้ง่ายๆแล้วแต่ว่าเป็นคำแบบ ที่คุณมาพูดกับตัวเองได้อ่านก่อนนอนอ่านตอนตื่นนะครับ
อืม
ช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่ ดีมาก แล้วก็
ได้ค่ะ
มีหนังสือ3เล่มใช่ไหมที่จะ
อ่าใช่ค่ะ
ตอนนี้ใกล้หมดแล้วนะครับ3เล่มนี้
เป็น limited edition
ทุกอย่างเข้าข้างฉัน ฉันลิขิตชีวิตเอง และอรุณสวัสดิ์มหัศจรรย์ครับ
อืม
อรุณสวัสดิ์มหัศจรรย์นะครับ3เล่มแล้วก็คนเขียนเนี่ยหล่อมากเลย
ใครเหรอคะอาจารย์
คนเขียน
อ้าวนี่ดาราฮอลลีวูดหรือเปล่าคะ
<laughs>
ตัวจริงหล่อกว่าในหนังสือ
ตัวจริงหล่อกว่า
เอ
ร้อยเท่า
หนังสือ ใช่แล้วแบบว่าคือ
อ
การสั่งหน้าเด็กเนี่ยมันไม่ได้นั่นเลยนะ มันเป็นเรื่องที่ธรรมดามากเลยสำหรับผมไม่มีหมอนะไม่ต้องฝากใครมาถามแล้วนะขอร้องคนถามกันมาเยอะมากเลยฝากคนมาถาม
เยอะม
มาก
จริงว่า
ากม
จริง
แล้วไม่เชื่อด้วยนะ
าก
ใช่
เขาไม่เชื่อ
ถามแล้วไม่เชื่ออีก
พอตอบแล้วไม่เชื่อ
อื ม
มันเหมือนขนาดถ้าผมแบบอยู่ดีๆบินขึ้นมาได้เนี่ยคนก็ไม่เชื่ออยู่ดีถึงแม้เห็นกับตาก็ไม่เชื่ออยู่ดี
ใช่ ใช่ใช่ใช่
สิ่งมหัศจรรย์มนุษย์มันจะไม่เชื่อไงเพราะมันอยู่คนละคลื่น
อืม
เข้าใจป่ะ
อืม
เพราะมันอยู่คนละคลื่น
โหแพงนะ
เข้าใจป่ะอยู่คนละคลื่น
ทีนี้แพงมากอาจารย์
อยู่คนละโลกกัน
อืม
อืม
เข้าใจป่ะเวลาคนถึงแม้คนทำสิ่งทำไมอะคุณเนี่ยถึงไม่เห็นคนที่ ในโลกนี้มันมีคนที่ levitate ได้
อ่า
levitate ก็คือลอยตัวได้
ลอยตัว
ในโลกนี้มีคนที่ทำสิ่งมหัศจรรย์อะไรได้เยอะแยะไปหมดเลย
อืม
เพียงแต่คุณพอคุณไม่เชื่อมันเลยไม่อยู่ในคลื่นคุณไง
อ
พอคุณไม่รู้แต่พอคุณเริ่มรู้ว่าอ๋อไม่มีอย่างนี้เหรอเริ่มเปิดใจ
ื ม อืม
มีคนที่เสกได้ก็มี
อืม
คนที่ชีวิตดีหมดทุกอย่างได้ก็มี
มีใช
คนที่ถูกลอตเตอรี่เป็นสิบสิบครั้งร้อยครั้งก็มี
่ ก็มี อ่า
ถ้าคุณเปิดใจว่ามันมีคุณจะเห็นแต่พอดีคุณไม่คุณเราปิดใจก่อนเราก็ไม่เห็นเลยมันอยู่คนละคลื่น
อืมคุณไม่เชื่อเปิดไม่เปิดรับอืม
ใช่ ใช่แต่เราไม่ต้องเชื่องมงายไงแต่ว่าเราไม่ต้องเชื่องมงายทั้งสิ้นทุกอย่างไม่ได้บอกให้คุณเชื่องมงาย
อ่า อืมอืมอืม
แต่พอเราแบบ ศึกษาด้วยความสนุกหาด้วยความ แล้วแบบแล้วจริงๆพอผมอ่านหนังสือทำให้ผมรู้ว่าโอ้โหมนุษย์เรานี่มีพลังจิต พลังจิตนี่เหลือเชื่อมีเรื่องเหลือเชื่อเยอะมากแบบมหัศจรรย์มากหมอก็เห็นมากับตาจริงๆแล้วมีบันทึกอะไรเยอะมากเวลาคุณอ่านหนังสือนะระดับด็อกเตอร์ของเมืองนอกด็อกที่เป็นหมอนะมาอ่านมาอันนั้นเยอะมากเลยโอเคถ้าเกิดสนใจนะครับสามเล่มนี้ราคาเท่าไหร่นะ
อืม อืม 5,900 บาทค่ะ
5,900 บาทแนะนำซื้อเป็น audio ไปด้วย
ใช
9,900 บาทนะครับมี
่
audio 3ชุดแบบแพ้ ราคาถูกมากเลยราคา
คุ้มราคาคุ้มอืม
ใช่ราคาคุ้มมากเลยคือมูลค่าสูงมากมูลค่าสูงแต่ว่า
เปลี่ยนชีวิตได้จริงอืม
ราคา ใช่ ก็ราคา 9,900 บาทนะครับ
ได้หนังสือด้วยใช่ไหมคะ
ได้หนังสือด้วยและได้ audio book ไปด้วยเฮ้ยทำไมราคาดีอย่างนี้
โอ้โห อืม audio อาจารย์ให้ความขยายด้วยอาจารย์อธิบายเพิ่มเติมอีกต่างหากจากในหนังสือนะคะบอกเลยว่าคุ้มมากๆอืม
เออ ใช่ ใครสนใจก็ ติดต่อทีมงานของผมได้นะครับหรือว่าโอนเงินเลยก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โอนเงินที่บัญชีบริษัท Inspire Music เท่านั้นนะคะ ก่อนโอนเช็คให้ดีนะคะ ต้องเป็นบัญชีนี้เท่านั้นนะ capture หน้าจอนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจเซตหนังสือนะคะ 3 เล่มแนะนำนะ CF ไปกับ Audio Book ได้เลย 9,900 บาท ได้หนังสือ 3 เล่มนี้ส่งตรงถึงบ้านคุณนะคะ
ใช่แล้ว
ไปเปลี่ยนชีวิตและได้ Audio เสียงจากอาจารย์บัณฑิตด้วย
แล้วก็อย่าลืมถ้าใครสนใจเรื่องของการถูกลอตเตอรี่ผมสอนไปในคอร์สสมาธิเสกเงิน
ใช่ค่ะ
คอร์สสมาธิเสกเงิน สอนวิธีการถ้าใครลงทะเบียนวันนี้สมาธิเสกเงินนะ จะได้ ลงทะเบียนเป็นออนไลน์นะ
ค่ะ
ผมจะให้นั้นไปด้วยจะให้ มีคอร์สหนึ่งชื่อว่ากฎแรงดึงดูดกับการถูกลอตเตอรี่
โอ้
นะครับลงได้2คอร์สในราคาแค่ 19,900 บาท
โอ้
2คอร์สเลยสมาธิเสกเงินกับ อะไร
กฎแรงดึงดูดกับการถูกลอตเตอรี่
ใช่
อืม
2คอร์สในราคา
คุ้มมาก
19,900 บาทปกติราคาอยู่
ค่ะ
50,000 บาทนะครับ
ใช่
รีบลงทะเบียนแล้วก็
ให้แค่5ท่านแรกแล้วกันนะคะอาจารย์
ใช่แล้ว 5คนแรก เบอร์บัญชีนะครับเบอร์บัญชี
ค่ะ นี่นะคะ บริษัท Inspire Music นะคะ capture หน้าจอนี้นะคะ ใครสนใจเป็นคอร์สออนไลน์นะคะ ก็โอนเลย 19,900 บาทนะคะ และส่งสลิปไปหาทีมงานนะคะ ที่ Line แอดนะคะ @bundit ได้เลยค่ะ
โอเค แล้วก็เราเจอกันนะครับ เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ